สวัสดีค่ะสำหรับสถานที่ราชการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาลเรือนจำหรือกรมราชทัณฑ์นะคะ วันนี้เราอยากมาแนะนำตัวสินค้านะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ให้กับผู้มาใช้งานค่ะ ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ให้กับผู้มาใช้งาน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดต้นทุนจ้างเจ้าหน้าที่นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ เวลาเรามาติดต่อสถานที่ราชการนะคะ เวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ยค่ะ จะเจอป้อมรปภสอบถามเราก่อนว่ามาติดต่อธุระอะไร ที่ป้อมรปภกับเรานะคะ สามารถสื่อสารกันผ่านตัว Windows Intercom ได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่รปภก็ไม่ต้องตะโกนนะคะ ตัวเราก็ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในรถก็ตามนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาที่ตึกอาคารนั้นแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยบางอาคารเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่กับเรานะคะ จะมีตัวประตูกั้นนะคะ เราสามารถติดต่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงส่วนของประชาสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ผ่านตัว video door phone ได้ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนอื่นๆนะคะ อย่างเช่น รถขนนักโทษนะคะ เจ้าหน้าที่คนขับรถนะคะ กับนักโทษที่อยู่ด้านหลังในรถนะคะ สามารถติดต่อสื่อสารกันผ่านตัว intercom ได้ค่ะ ไม่ต้องเปิดกระจกมาคุยกันนะคะ ต่อมานะคะในพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆนะคะ ของกรมราชทัณฑ์เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เกิดเหตุ Emergency ขึ้นมา สามารถกด SOS เพื่อขอความช่วยเหลือได้ค่ะ เมื่อมีคนกดเรียกมานะคะ เราจะเห็นนะคะว่าเหตุฉุกเฉินนั้นเกิดตรงพื้นที่ไหนบนแผนที่ที่อยู่บนหน้าจอนะคะ เจ้าหน้าที่สามารถกดรับสายนะคะ แล้วก็พูดคุยสอบถามแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าสินค้าของเรานะคะ มีตอบโจทย์ในทุกๆพื้นที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของกรมราชทัณฑ์นะคะศาลนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะ ในส่วนของรถยนต์นะคะ สามารถติดตั้ง intercom เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กับเจ้าหน้าที่คนขับรถได้ค่ะ ต่อมานะคะ ในพื้นที่ในส่วนของประชาสัมพันธ์นะคะ เราสามารถใช้เป็นระบบ video door phone ได้ค่ะ กรณีที่มีการปิดกั้นประตูอยู่นะคะ ในส่วนของทางเข้าค่ะ สามารถใช้เป็นตัว Windows Intercom ได้ค่ะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ